ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากๆกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองไม่รอช้าเป็นไงคุณ
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ก็ต้องไปหาเขาให้ได้ต้องคุยให้รู้เรื่องอ่ะ
อ่ะ อยากรู้ว่าสระอะไรอักษรอะไรมันมีผลต่อชีวิตจริงเหรอ
แต่อันนึง
ตัวไหนเป็นกาลกินีแต่วันเกิดอะไรเงี้ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่มันก็มีคนเยอะนะที่ทำแบบนั้นไม่ใช่
ครับ
ใช่ฮะใช่
น้อยนะไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยเอ๊ะเขาทำกันทำไมมันมีความเชื่อแบบไหนไปชมกันครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
คุณผู้ชมครับเยี่ยมๆมองๆวันนี้มาเยี่ยมเขาถึงรังครับชื่อจริงนามสกุลจริงผมไม่แนะนำยากเหลือเกินสำหรับผมครับผมขอแนะนำสั้นๆว่าคุณเชนอามาโดแล้วกันนะสวัสดี
ครับ เจนสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
อ่ะผมถามด้วยความบริสุทธิ์ใจชื่อจริงนามสกุลจริงปัจจุบันเขาชื่ออะไร
ไม่รู้หรอกแต่ว่าจะเรียกเสียเชนอามาโด
โอ้โห
เดี๋ยวนะอ๋อจำได้แค่เชนธนา
คุณ
อ่า
ไม่ใช่
อันใหม่เนี่ย
โอเคโอเค
แต่อันไหนเนี่ยธนาภูโชคอนันต์
ไม่ยังไม่ใช่
มี
ไม่ใช่ด้วยเหรอ จริงเหรอ
ใช่อันนี้แบบ
ให้ เขาแนะนำตัวเองแบบประกวดนางงามเลยเชิญฮะ
ครับ ครับก็ผมเชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์ครับนี่ ไม่มันเล่าผม
เชน
ไม่แต่
เดี๋ยวหยุด
เล่าที่มา
ยังมีเชนธนาอยู่เหรอ
หยุดคุณผู้ชมหยุดหยุดอ่ะฟังแล้วพูดตามเมื่อกี้ชื่ออะไรครับ
ได้
เชนธนาไปประชัด ธนโชติแสนอนันต์
เชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์ถูกป่ะ
เอ อว่าอย่างนี้เลยพี่ใจผม
เอ้ยสมองดี
เนี่ยพี่พูดถูกแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่อันนี้คือประจบเพื่อเข้ามาทำงานที่นี่
อ๋อ
โอ้โห
ย้ำนะครับว่าเดี๋ยวนี้ใครจะเรียกสั้นๆก็หันแต่ว่าควรจะเรียกเต็มๆว่าเชนธนา
ตั้งใจมากนะ
ธนาไตร
ไตรฉัตรภูโชคอนันต์
ภูโชค
โทษพอเราเรียกเสร็จเชนเดินไปนู่น
นี่ขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อน
ถึงว่าแล้วถึงว่าแล้ว
ขอความหมายกันได้ไหม
ได้ครับ
ธนาไตรฉัตรไปว่าอะไร
ธนาไตรฉัตรเนี่ยเป็นเหมือนฉัตรที่อยู่บนเศียรพระคือมันมี
อื
อ๋อ
ม
สามฉัตรเนี่ยเราก็จะสื่อเหมือนแบบพระพุทธธรรมพระสงฆ์คือเราไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวแล้วธนานี้มีเงินแล้ว
อ๋อ
อืม
ธนานี่แปลว่าเงินแต่ว่าพอมีไตรฉัตรมันเหมือนว่าถูกคุ้มด้วยฉัตรอีก
อ่า
สามชั้น
3อัน
อ๋อ
อ๋อ
จะได้แบบมีเงินแล้วมี
เงินทองมั่นคง
ใช่มีความสุขคุ้มมีธรรมมีธรรมะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ทำไมถึงเปลี่ยน
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมอ่ะก็เป็นคนที่ไม่อยากเปลี่ยนเพราะเราก็คิดว่าธนาเนี่ยคือพ่อแม่ตั้งให้นะ
ครับ
อื
เราจะไม่เปลี่ยนเด็ดขาด
อ่า อ่
มอืมอืม
อันนี้คือจุดแรกก่อนแต่ว่านามสกุลเนี่ยมีที่มาที่ไปตอนที่เปลี่ยนเพราะว่า
า
ช่วงที่เราล้มจากธุรกิจประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย
อ๋
ครับ
เรารู้สึกว่าเราผ่านวิกฤตมาได้กับภรรยา2คนก็คือพอ
อ ครับ
อืมอืม
หมายถึงว่าภรรยากับผม2คนรวมกัน
อ่ะ
พอผ่านมาได้เนี่ยเราเลยแบบเคยจับมือกับซ้อเจมเนี่ยบอกว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งเราพ้นได้เราจะตั้งตระกูลใหม่เราก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วแหละว่า
เออ
อืมอืม
เราเนี่ยก็อยากจะตั้งตระกูลใหม่แล้วพอดี
อ่าอ่า
อ๋อ
ภรรยาเนี่ยนามสกุลภูศรี
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเก็บภูเอาไว้แล้วก็ไปเติมอะไรที่ดีๆเข้าไปก็เลยเป็นภูโชคอนันต์
เอาแปลว่าอะไรภูโชคอนันต์
ก็คือเหมือนเป็นภูเขาที่มีแต่โชคลาภและเป็นอนันต์
อ่า
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าเชนเปลี่ยนด้วยภรรยาก็ต้องเปลี่ยนด้วยเลย
เยอะ
เปลี่ยนด้วยก็คือเหมือนตั้งตระกูลใหม่กัน
ลูกเลิกก็หมด
อ๋อภรรยาก็ชื่อใหม่นะชื่ออะไรครับ
ใช่ลูกด้วย ถ้าภรรยาตอนนี้เปลี่ยนเป็นการกัลยา
ขอโทษผมยังจำได้กานิกาภูศรี
กนิกาภู
อ่า
เดี๋ยวนี้เป็นการกัลยาภูโชค
ศรี กัลยาภูโชค
ๆอันนั้น
อนันต์
ไม่แต่ท้ายที่สุดเนี่ยจุดที่เปลี่ยนชื่อจริงเนี่ยเป็นเพราะว่าคือผมจะมีอันนี้ส่วนตัวนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมจะมีหมอดูคนหนึ่งแล้วก็
ฮะฮะฮะ
อืม
มีสินแสคนหนึ่งซึ่งห้องทำงานเนี่ยก็คือสินแสเป็นคนวางให้
นี่เปลี่ยนใหม่แล้วห้องนี่
แต่ว่าหมอดูเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเห็นหน้าแล้วทักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
คือซ้อเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อพร้อมเขาด้วย
อ่า
ผมก็บอกผมไม่เปลี่ยนยังไงผม
อ่า
ครับ
ก็ต้องเป็นเชนธนาผมเกิดมา
เพราะคนรู้จักเรา
ผมเกิดมาจากชื่อนี้อยู่ๆหมอดูเขาเหมือนทักแบบทักเล่นๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรคุณเจมส์เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยคุณเชนจะเดินมาขอเปลี่ยนชื่อเอง
อ่า
อ้าวเหรอเออ
ผมก็หัวเราะเลยผมไม่มีทางจะเปลี่ยนทำไมเขาบอกว่า
เชนธนาเชนธนามันคุ้น
เขาบอกว่าชื่อธนาเนี่ยอันนี้ตามความเชื่อนะคือเหมือนมันบวกกันแล้วมันได้10แล้วมันจะเป็นตัวเลขที่เหนื่อยแล้วจะมีอุปสรรคมีคู่แข่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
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 แล้วพอสุดท้ายเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นเชนธนาภูโชคอนันต์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันติดติดขัดขัดตลอดเลยมันแบบมันมีคนแกล้งมีคนใส่ร้ายมี
อืม อืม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 
อ่า
คนตัดหน้ามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย
อืม
หงุดหงิดอ่ะ
อืม
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราหายใจไม่ไหวแล้วคือเราสู้จนสุดทางแล้วแต่เราก็ยัง
ไม่ไหว เออเหนื่อย
อืม
โดนคนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยเรา
อืม
อ่า
เลยเดินไปบอกภรรยาว่ายอมเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะอยากให้สบายใจและอีกประเด็นนึงเนี่ยคือจริงๆตอนนี้เรา
อืม
count down to IPO แล้วอามาโดนี่คือ
อืมอืมอืมเตรียมเข้าตลาดแล้ว
เดี๋ยวใช่ประมาณเดือนกรกฎานี้ก็คือยื่น
แต่ว่าตลาด
filing
อ่า
เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
อ่ะพวกเราสามคนจะรวยแล้วคุณผู้ชมเป็นสักขีพยานของเราด้วยถ้าเราไม่ได้
<laughs>
IPO ที่เราจะโกรธและงอนด้วย
โอ้ IPO ผู้มีพระคุณผู้มีอุปการะคุณนะ
เดี๋ยวนะก่อนที่จะได้ IPO มันคืออะไร IPO
แต่
อ่ะ
ทีนี้
นี่คือความสบายใจความเชื่อ
ใช่ใช่
เอาจริงๆนะหนูมีความรู้สึกนะว่าอะไรที่เราทำแล้วเราสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนใคร
ถูกต้อง ครับ
อืม
ทำเถอะ
ใช่แล้วใช่แล้วคือ
เออ
ทีนี้การทำงานคุณเชนยังเข้มข้นเหมือนเดิมไหม
นี่
เหมือนเดิมว่าปีนี้มันมากแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคือเหมือนพอได้เปลี่ยนชื่ออันนี้ความรู้สึกนะ
อืม
อ่า
อืม
พอเปลี่ยนชื่อเรารู้สึกว่าเรา สเกลเราใหญ่ขึ้นทีนี้พอเราใหญ่ขึ้นเราจะเริ่มมีคือเมื่อก่อนนะอามาโดเนี่ยจะมีบอร์ดบริหารประมาณ11คนนะ
อ่า
ครับ
อ่า
ครับแต่ว่าตอนนี้มี22คนแล้ว
โอ้โห
คือมีแผนกนู้นมี director มี chief มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเริ่มมี
อืม
พูดง่ายๆขยาย
สเกลใหญ่ ถูก
ฐานให้มันกว้างขึ้น
ใช่แล้ว
อืมอืม
ทำอะไรให้มันหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆ unit
เดี๋ยวน้องจะเปลี่ยน
เปลี่ยนขอเปลี่ยนชื่อ
แล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนชื่อ
ชื่อ
เราจะไม่เอาชื่อเก่าออกก็ชื่อเจริญพรเนี่ย
เจริญพร เอายังไงต่อ
แต่ว่าจะขอเพิ่มนิดนึง
เพิ่มอะไรอ่ะ
อ่า
เจริญพรอนุสรณ์สถานดอนเจดีย์ศรีมหา
<laughs>
โพธิ์
โอ้ย
ยาวไป
ไม่ต้อง
เดี๋ยว
อันเนี้ย
เดี๋ยวคนก็จะเดินมายกมือไหว้ตลอดทั้งวันนะ
เขาเปลี่ยนเราเลอะเทอะอันนั้นเขาเปลี่ยนแล้วรู้เรื่อง
หยอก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 
แต่นั่นหมายถึงว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคือหนึ่งในการเปลี่ยนชื่อมันก็เป็นเรื่องความสบายใจแต่การทำงานยังเข้มข้นเหมือนเดิมถูกไหม
ใช
เข้มข้นเหมือน่เดิมแล้ว
ใช่
ใช้ชีวิตก็ยังเหมือนเดิมเข้มข้นทำงาน
ก็ สินค้าก็ยังขายดิบขายดีเหมือนเดิม
ใช่แล้ว ครับใช่แล้ว
อืมอืม
นะฮะแต่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อในการพัฒนาแล้วก็เพื่อให้รับกับสเกลของงานที่ใหญ่ขึ้น
แต่ครับ
อืมอืม
ถามคำถามเดียวก่อนที่จะไปคุยกันช่วงหน้าเศรษฐกิจปีนี้โหดไหม
ครับ คือถามว่าโหดไหมมันโหดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็มีคือภาษาผมจะเรียกว่าจะมีข้อจำกัดแล้วก็ตัวแปรที่เพิ่มเข้ามาในการตัดสินใจ
อืมอืมอืม
นะฮะ
เยอะขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราต้อง survive แบบเราต้องรอดชีวิตนะ
เออ ต้องรอดอ่ะ
เพราะหลายคนบอกโควิด2นี่เหมือนสูตร
โอ้โห
advance มาเร็วแล้วเค็มเร็ว
โอ้โหเออ คือ
เออ
เกมเปลี่ยนเร็วมากอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะไม่เป็นไรฮะคนที่ตั้งใจจริงคนที่มีพลังก็สามารถจะฝ่าฟันไปได้
อ่า
ครับ
บอกแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนนามสกุลแล้ว ช่วงหน้าเปลี่ยนผู้หญิงที่มานั่งข้างๆด้วย
โอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอ
ซอเจมดูเอาไว้
เฮ้ยคุณพูดอะไรเนี่ยคุณณวัฒน์คุณพูดอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมครับช่วงหน้ากับผู้หญิงคนใหม่ของคุณเชน
พี่
เฮ้ยคุณพูดอะไรคุณโก๊ะตี๋คุณ
โอ้โห
คุณขยี้ขนาดนี้เลยเหรอ
พูดอะไรเนี่ย เอาต้อนรับคุณบีอภัยรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
อะไรยังไง
คุณบีฮะคุณถือดียังไงฮะ
ค่ะ
คุณจะมาแซงหน้านางงามผมได้ยังไง
คุณจะมาโมโหทำไมคุณบีขอไลน์
เออ
โอ้
หน่อย
คุณนี่เดี๋ยวออกตัวก่อนเดี๋ยวบ้านผมแตกคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีบอร์ดบริหารเพิ่ม
ยังไงคุณมาอยู่ตรงนี้ทำไม
ครับ
คือจริงๆจริงๆพี่บีเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ผมแล้วเขา
อ๋อ โอ้เรียกพี่เลยเหรอฮะอุ้ยหน้ายังเด็กอยู่เลย
เรียกพี่เลยเขา จริงๆเขาเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวนะฮะ
อุ้ย
ใช่
ใช่
ที่ช่องเราเนี่ยแหละช่วงประมาณ
ใช่ช่วง
อ๋อ
ตีหนึ่งตีสองใช่ไหมเ
ดึกๆหน่อย ใช่ค่ะ
ครับ
ป็นมายังไงฮะเข้ามาอามาโด
อ๋อ
เอามาเคยดูเลยตีสามตีสี่ไม่หลับไม่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เขารอดูเขานั่นแหละ
นอน
โอ้
โอ้
ยเราดูก่อนนอนใช่ไหม
ย
ครับ
คะใช่ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ
เหมือนดูแววตา
อืม
อยู่ข่าววันใหม่ตอน
เออ
อืม
เออ
อืม
ดึกๆตีหนึ่งตีสองแบบนี้ค่ะแล้ว
อืม
อ่า
ทีนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสเหมือนกับพี่เขาก็เชิญมาว่าเอ้ยเนี่ยเราทำอยู่สายพิธีกรอยู่แล้วด้วย
ฮะ
อืม
อ่
โอเค
นะคะก็เลยบอกว่าเออที่นี่อ่ะอามาโดเขาเปิดรับอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
า อืม
เออ
แบบยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ยยังไงดีแต่พอมาคุยมาเจอตัวจริงแล้วเนี่ยแล้วก็ไปสืบประวัติมาอุ๊ยคุณเจนโอเคนิสัย
ก็เลยมา
อ่า
อืม
ดีน่า
เออเออ
อืม
รักอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกอุ๊ยแล้วก็ยิ่งแบบ
อืม
ก็เลยมาทำงาน
มั่นใจใช่
คุยเลย
ด้วยหน้าที่รับผิดชอบคุณบีจริงๆคือหน้าที่
ก็เลย
เออทำ
อ่า
อะไร
อะไรอ่ะ
อ่า
ค่ะก็เป็น host นี่แหละค่ะก็คือเหมือนกับช่วยคุณเชนเนี่ยเวลาไปรายการต่างๆไป
อืม
ครับ
ขายของนี่แหละใช
ไปอธิบาย
อืมอืม่
ว่าแบบ
ว่าสินค้าเรามีคุณสมบัติอย่างไร
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆอยู่ในรายการนี้นะ
แล้ว
ค่ะ
ผมจะให้คะแนนคุณแล้วให้เจ้านายคุณให้คะแนน
โอ้ย
โอ้
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านให้คะแนน
ผมให้คะแนนด้วย
ไม่
เอาละ
ผมจะไม่กวนคุณเลย
เดี๋ยวก่อน
ไม่แล้วเราติได้จริงๆป่ะ
วันนี้
จริง
ให้เราขายให้ก่อน
ไม่เอา จะให้เขาขาย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องมี commentator สิ
commentator เรียกว่าพวกเราเป็น
โอเค
เนี่ยหนึ่งสอง
commentator
เออ
สาม commentator ดูดิ
อ่ะโอเค
พร้อมพร้อม
ว่าจะได้สามผ่านไหม
ถ้าพร้อมแล้วสินค้าของเราในวันนี้นั่นก็คือซิลิจิใช่ไหมวันนี้
โอเค
ใช่ค่ะอามา
เออ
ผมจะตั้งใจให้คะแนนคุณ
โดเซ
อ่ะ
เต็ม10นะพวกเรา
อ่ะงั้นเชิญเลยครับคุณบีครับไปครับ
มา
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับ Amado Celigy นะคะบางคนบอกว่าอุ๊ย Amado มีแต่คอลลาเจนกระป๋องสีทองหรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเรามีหลากหลายสินค้ามากๆเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยขายดีในออนไลน์เพราะอะไรไม่ได้เป็นแค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขามี
อืม อืม
อ่ะ
สารสกัดอื่นๆอีก15ชนิดอยู่ในนี้
นี่เล
โอ้โห
เป็นเม็ดตอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเขามีสารตั้งต้นกลูต้าด้วยนะ L-cysteine L-glycine L-glutamine มีวิตามิน
ย อืม
B รวมด้วย B6 B2 วิตามิน
อืม
C และยังมีสารสกัดนะคะจากเปลือกสนทับทิมเมล็ดองุ่นด้วยนะคะแล้วก็
ส่วนนะ เห็นไหม
อ่า
สารสกัดจาก rice extract คือสารสกัดจากข้าวนะคะที่ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะว่า
นี่
SMS มาคุณป้าบอกใจเย็นๆฮะ
ขึ้นชื่ออย่างมากในศาสตร์ anti aging นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ใส่ใจผิวนะคะอย่างเช่นแบบว่าบีเองเนี่ยในวัยที่แบบใกล้
อ๋อ
40 แล้วนะคะแต่รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลย
อืม
อืม
อ่านข่าวดึกๆแบบนี้ค่ะเรา
อืม
อ่า
ใช้ชีวิตสวนกับเขาแบบนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่าล้างหน้าออกมาแล้วอุ้ยทำไมรู้สึกไม่
อืม
เออ
สดใสเลย
เออ
อืมอืม
ก็เลยอยากจะใส่ใจตัวเองแบบนี้ก็เลยลอง
อืมอืม
ครับ
เจ้าตัวเซริจิวันละเม็ดเท่านั้นเอง
อ่
นี
โอ้
า
่
รู้สึกว่าทุกวันนี้เพื่อนทัก
อ่ะ
เวลา
เออ
รู้สึกแบบใจหาย
ทานตอนไหนฮะ
ทานตอนเช้าก็ได้ค่ะตื่นเช้ามาแปรงฟันเสร็จปุ๊บทานเลย
ครับ ทานเลย
อันนี้ผมทวนให้นิดนึงก็จริงๆอ่ะผมตอนเจอพี่บีคือที่อามาโดเนี่ยจะมีวัฒนธรรมองค์กรอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือมาปุ๊บต้องรู้สึกว่ามั่นใจมี self-confidence
อ่า
แล้ววันนี้เขามาคืออย่างที่บอกว่าเขาทำงานสวนทางใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าดูซึมเขาจะดูไม่มั่นใจ
อ่า
เหนื่อยอ่ะ
เราก็เลยให้ตัวนี้แหละให้เขาไปทานทุกวันนี้เขาก็
ใช่
อืม
หน้าสดออกจากบ้านนะถ่ายรูปไม่ใช้แอปยืนกับเพื่อนเพื่อนหมั่นไส้นะฮะย้ำอีกรอบเลยแต่ว่าวันนี้ครับก่อนจะเปิดโปรโมชั่นนะให้ดูของแถมก่อนเพราะว่าปีนี้เราเปิดคอนเซปต์ว่าเป็น
อืม
Amado Shopping เนี่ยสุขทุกการสั่ง
อื
สุขแม้กระทั่งของแถมครับวันนี้1,000สายแรกครับนอกจากซื้อคอลลาเจน
อ๋อ
โอ้โห
แบบเม็ดของเราครับแถมฟรีไปก่อนเลยเป็นกาน้ำสีพาสเทล
โอ้
ว้าว
พอถืออะไรที่เป็นพาสเทลแล้วมันดูอ่อนไหวไปหมด
ย
ใช่
เลยนะฮะ
อ่อนหวาน
เดี๋ยว
นี่ครับ
นิ้วเริ่มกระดิกนะ
อะไรนะฮะนี่วันนี้บอกก่อนว่าอันนี้เสียบปลั๊กไว้นาทีเดียวน้ำเดือดเลยแล้วอันนี้เป็นแบบว่าพลาสติกกันร้อนคือเราสามารถจับได้
ครับ
แล้วเป็นสีพาสเทลวันนี้ 1,000 สายแรกนะครับมอบความสุขส่งฟรีไปก่อนเลยนะฮะ
ไป
1,000 สายแล้วก็มีนี่ครับ 1,000 สิทธิ์เหมือนกันครับมอบความสุขจากอามาโดครับเป็นกระเป๋าเดินทางนะฮะแบบมีซับในแบบนี้มีซิปนะอันนี้อามาโดก็มอบให้นะมอบให้ทั้งกาน้ำมอบให้ทั้งกระเป๋านะครับวันนี้
ว้าว
1,000 สิทธิ์แรกรับไปก่อนเลย2ชิ้นของแถมฟรีๆนะและโปรโมชั่นครับนี่ฮะ
เฮ้ย
ฟัง
คอลลาเจนแบบเม็ด1ขวดมี30เม็ดนะครับซึ่งปกติขายละขวดหนึ่งเนี่ย990 บาท
ครับ
3ขวดคือ 2,970 นะปกติในอินเทอร์เน็ตที่ว่าขายดีที่บอกว่าเป็นล้านขวดปีที่แล้ว
ค่ะ
อ่า
อ่ะ3ขวด3เดือนเนี่ยเราขายอยู่ 1,800 ครับ
ครับ
วันนี้จ่ายราคาเท่าในอินเทอร์เน็ตจ่ายเท่าหน้าร้านของเราทั่วประเทศครับแต่นี่คือเยี่ยมเยี่ยมมองมองครับซื้อ3ขวด
ครับ
1,800 นอกจากได้ของแถมไปอีก2ชิ้นแล้ววันนี้ซื้อ3ขวดกินได้3เดือนแถมไปเลยอีก5ขวด5
อ่า
เฮ้ย
โอ้ย
เดือนทั้งหมดเนี่ย8ขวด8เดือนจ่ายแค่ 1,800 นะครับและ
ฟังไม่ผิดนะ
1,000 สิทธิ์นะครับได้กระเป๋า 1
มีด้วย
อ่ะ
ใบได้กาน้ำนะครับวันนี้แข่งกันโทรนะครับใครโทรก่อนได้ก่อน 1,000 สิทธิ์แรกโทรมาเลยครับ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 นะครับนี่นะฮะเอาตั้งใจโทรนะครับเพราะ
อ่ะ
02ค่ะ
ว่าจริงๆโปรโมชั่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิงมาเนี่ยสายไม่ว่างแน่นอนนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มค่ามากเพราะถ้าไปซื้อข้างนอกแล้วพี่บีจำได้ใช่ไหม 3ขวด
ค่ะ ได้
1,800 ได้แค่นี้เลยกินได้3 เดือนนะครับแต่ว่านี่คือรายการที่วันนี้เรามามอบความสุขให้ถึงหน้าบ้านครับ
อ่ะ อ่ะ
โอ้
3ขวดเหมือนกัน 1,800 แต่แถมมาอีก5ขวดนะครับเป็น8ขวดจ่ายแค่
เป็น 8
1,800 นะครับกินได้ 8เดือนแล้วก็กระเป๋า1ใบกาน้ำอีก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
1,000 สายแรก
โอ้โห
1,000
เดี๋ยว
สายแรก
ย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
คุณเก็บเวลา
ครับ
ให้ศิลปินผมด้วยที่สำคัญที่สุดนะผ่อน
ได้ครับ ครับ
0% ก็ยังมีนะ4 เดือนส่งฟรีด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
ฟังโปรโมชั่นอีกครั้งจากนี่
ครับ
บี
ฮะ
เชิญครับ
เชิญครับคุณบี
มา
เอาละค่ะ
อัมภัย
ครับ
คุณผู้ชมอย่ารอช้านะคะเพราะว่านี่คือโปรโมชั่นที่ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นถ้าอยากจะได้
รัตน์ ว้าว
1,000 สิทธิ์นี้ไปนะคะซื้อ 3 1,800 บาทหาได้ทั่วๆไปที่ไหนเลยแต่ว่าวันนี้ซื้อในรายการนี้นะคะแถมไปให้อีก5ขวดไปเลย
นี
โอ้
ค่ะยังไม่พอนะคะให้กระเป๋าไปด้วยแล้วกาต้มน้ำมุ้งมิ้ง
่
โอ้
สีชมพูไปด้วยนะคะขอให้ทานเท่านั้น
ราคารวมราคารวม
มุง
1,800 บาทนะคะวันนี้แต่ว่าถ้าหากไปซื้อข้างนอกเนี่ยทั้งหมดนี้จะต้องเสียถึง 10,000 บาทแต่ว่านี่คือ 1,800บาท
เอ
เอาเบอร์โทร
โทรได้เลยค่ะ 02 766 8899 หรือว่า Line @amado99 นั่นเองค่ะ
นะฮะจองสิทธิ์ก็ได้ส่งฟรีด้วยนะครับผ่อนก็ได้ได้ทุกอย่าง
นี่
พี่วัด
เดี๋ยวผมขอตบมือให้
เอาให้คะแนน
ย้ำ
พี่บีก่อนได้ไหม
เฮ้ย วันนี้ให้กี่คะแนนเต็ม 10 8 ให้คุณเท่าไหร่
ผมให้ 8 ผมให้ 8
พอฟังเขาขายของนี่
อย่ายื้ออย่ายื้อ
อย่ายื้อ
ไม่เยอะแขนชา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เออ
ล่ะ
ชาบีนอก
ชอบบีนะ
ให้คะแนนเร็ว
10 เต็ม 10
เฮ้ย
ทำไมพี่เอาให้8อ่ะทำไมอ่ะ
คือเอาไปเถอะตัวความ inner ของบีอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเอง
อ่ะ
เออ
มันไปกับเวลาที่ speed ขนาดนี้ได้แต่ว่าถ้าบีส่งมันออกไปหาคนดูอีกนิดนึง
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
มันนะพี่ว่ามันน่าจะพุ่ง
พี่ณวัฒน์ให้เท่าไหร่
โอเค
ผมให้ 8.5 แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการพูดอาจจะแบบลด
โอเค
speed ลงนิดนึง
เออใช่ใช่
เพราะว่าคนที่ต้องการบริโภคเหล่านี้มันก็บริโภคได้ทุกกลุ่มแต่บางทีอาจจะเป็นกลุ่มที่คนสูงวัยมากวันนี้ถือว่าเป็นสุดพิเศษนะครับและที่สำคัญที่สุดเรามาเยี่ยมมาเยือนนะถึงออฟฟิศและห้องทำงาน
อืม ครับ
ครับ
ใหม่ด้วยเราต้องพาน้องบีไป train เรื่องการพูดนิดหน่อย
ใช่
นะฮะพูดให้มันช้าลงนิดต้อง
เดี๋ยว
train กี่วันฮะ
โอ้ train มา3 เดือนนะ
โอ้ เอาวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
3 เดือน
ขอบคุณพี่
ครับ
น้องบี3 เดือนไปขายแค่ตัดกับเขาแล้วกลับมาพูดช้าลงเชื่อ
ใช่ใช่
เห็นไหม
อ่ะแล้วแต่ความเชื่อ
มันก็แล้วแต่คน ถ้างั้นถามไปเลย ผมเชื่อว่าผมเชื่อจริงๆนะผมเชื่อจริงๆว่า ไม่ถึงขนาดจะเปลี่ยนชื่อแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนที่ดูรายการผมอยู่ด้วยอยากมีอีกชื่อหนึ่งถ้าท่านอยากมีอีกชื่อหนึ่งท่านจะรู้อยู่แล้วท่านอยากจะมีชื่ออะไร
อ๋อ
มนุษย์เป็นนะมนุษย์เป็น
ใช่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 
ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมว่ามนุษย์เป็นนะว่าอย่างผมอยากจะมีชื่ออะไร
อ่า
คุณอยากจะถ้ามีอีกชื่อคุณอยากมีชื่ออะไร
ผมอยากชื่อเหมือนพ่อผมชื่อกิตติ
น่าอยากเห็นไหมมันจะมีคุณ
ณวัฒน์มีแล้วก็อยากชื่อณเดชน์อะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์คุณ
หนูเคยไปที่อำเภอแล้วพยายามจะทำเรื่องชื่อเปลี่ยนชื่อ
อ๋อเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
แต่ว่า ทางพนักงานเขตเขาก็บอกว่า
อำเภอ
กลับไปก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนให้
เฮ้ยทำไมอ่ะคุณขอ
เราทำไมทำงั้นน่ะ
หนูบอกเอ้ยทำไมหนูไม่เปลี่ยนนามสกุลนะเปลี่ยนแค่ชื่อ
เขาเปลี่ยนชื่อ
เออ
แล้วเขาก็เขาเขียนยาก
ยังไงชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อ๋อ
บ้านะชื่อ
ใช่
คุณอยากเปลี่ยนชื่อเป็น
อะไรนะ
หนูอยากเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วเวลาใครเรียกหนูอะเฮ้ย
ชื่ออะไร อามีไหมอามีไหมอามีไหม
มีผมมีแต่เรื่องจริงของผมอันนี้ของเขาเป็นมุกของผมเรื่องจริงผมเนี่ยเด็กๆอยากชื่อนี้ที่สุดในโลก
เป็นมุก ชื่ออะไรครับ
สมพงษ์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมชอบอาสมพงษ์พงษ์มิตรที่สุด
อ๋อ
เป็นบุคคลในดวงใจผมสมพงษ์พงษ์มิตรนี่คือบุคคลในดวงใจผมนะฮะผมบอกให้เลยถ้าเกิดลูกหลานท่านยังอยู่ต้องขอโทษด้วยอันนี้ไม่ได้รับลวงนะฮะจริงๆแล้วคือชอบท่านมากอยากเปลี่ยนชื่อนี้เป็นชื่อสมพงษ์เนี่ยมากๆผมชอบมาก
เออ
สมพงษ์ลิมประพัฒน์
แรงบันดาลใจ
ผมอยากว่าสวัสดีครับผม
สมพงษ์
สมพงษ์ลิมประพัฒน์อะไรเงี้ย แต่บางทีมัน
สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋
<laughs> ไม่ไหวจริงๆอะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
ลางเนื้อชอบลางยาครับแล้วแต่พบกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ